ฐานยุโรปและอเมริกาการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งเปลี่ยนเบรกทุกครั้งเลือกคอมแพคเบรก เสือกายาแนวโฉมใหม่สีเขียวสูตรเพิ่มสารทนกรด3เท่าลดล่อนป้องกันราดำ
แต่ย้ำแล้วครับศึกรวมใจคนการดิดครับชิงแชมป์ชมรมมวยสยามภาคใต้ วันเสาร์ที่ 10 สิงหาคมนี้ณเวทีมวยชั่วคราวเทศบาลตำบลช้างขวาอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีรายได้ทั้งหมดหลังหักค่าใช้จ่ายนำไปติดตั้งกล้องวงจรปิด ทั้งตำบลช้างขวาและจัดซื้อเครื่องอำนวยความสะดวกมอบให้กับโรงเรียนเทศบาล1บ้านสะพานกฐินครับ
เอาละครับกลับมาติดตามดูกันครับยกแรกคู่รองของรายการครับ ซ้ายครับ เด่นสยามครับกับปลายฟ้าครับ ต้องบอกว่า ส่องฟอร์มหลัง4ไฟหลังของทั้งคู่นี่โอ้โหต้องบอกว่าสวนทางกันเลยครับ เด่นสยามนี่ต้องบอกว่ายังหาชัยชนะไม่เจอครับส่วนทางด้านปลายฟ้านี่ยังไม่พบกับความพ่ายแพ้เลยครับ4ไฟหลัง
กับ ทีมงานสจเล็กเมืองนนท์ณรงค์ดงสิงห์หรือว่าเสียเอ็ก และพร้อมทั้งกำนันตุ๊ดไซมาโอ้ลูกนี้ครับเสียเหลี่ยมเล็กน้อยกำนันตุ๊ดไซมาหรือวัชรินทร์ล้อมวงตอนนี้ได้กำนันยอดเยี่ยมของอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีแบบสดๆร้อนๆเลยครับคุณป๋อง นี่ฮะ ก็ชมและเชียร์อยู่คู่กับสจเล็กเมืองนนท์ครับวันนี้ติดภารกิจไม่ได้มา ป่ายกแรกอยู่ครับ ชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบชิงจังหวะอีกคู่หนึ่ง
จังหวะใจตรงกันนะครับต่างคนต่างฮุกขวาครับ ปะคัดขวาสายตรงครับของเด่นสยามครับ พยายามจะเข้าออกเร็ว
หมัดขวาครับทิ่มไปก่อนครับปลายฟ้า ยืนเป็นมวยซ้ายกับมวยซ้ายครับ ขยับขยับหมัดขวาครับทิ่มไปก่อนครับเด่นสยาม
มวยใต้แล้วครับ นาทวีสงขลาแต่ว่าซ้อมอยู่ค่ายสจเล็กเมืองนนท์ฮะ ส่วนปลายฟ้าก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายสแสงชัยอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด เด็กจากโพนทองครับถีบขวา อะไรเหลี่ยมดีเชิงดีครับเด่นสยาม วันนี้โจทย์ยากหรือง่ายก็ต้องดูกันยาวๆครับ
นี่ก็เป็น สายเจอสายซะด้วยครับ และเป็นคู่ที่3ต่อกันเลยนะครับต่อเนื่อง ที่อีสานเจอใต้ครับอีสานขึ้นนำ 2-0 แล้วนะครับในการเจอกัน2คู่ที่ผ่านมาครับ ชัยชนะของเพชรนิพนธ์จากสตึกบุรีรัมย์แล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านไปครับจากตาลสุมอุบลราชธานีครับ ขยับเข้าหานะครับปลายฟ้าครับ แยบขวา สายยังไม่ปล่อยครับไม่ชัวร์ไม่ออกครับ สายตรงครับ ถีบทำลายจังหวะคู่ต่อสู้เอาไว้ครับทางด้านของปลายฟ้า
วนออกมาครับ เด่นสยามเตะขวาครับปลายแข้งครับ หมดยกแรกครับพักกันก่อนครับ มาดูจังหวะภาพช้าครับ ยกที่ผ่านมายกแรกครับ เตะกวาดล้มลงไปครับจังหวะนี้นี่ หมัดกับหมัดครับต่างฝ่ายต่างโดนครับถีบขวาไปก่อนครับปลายฟ้าครับ ขยับเตะซ้ายครับแล้วก็นี่ครับเตะซ้ายคืนนี้ เตะไม่โดนครับขวามาครับเกี่ยวได้แล้วก็คืนไป
ชมกันต่อครับท่านผู้ชม เป็นคู่ที่3คู่รองน้องคู่เอก ยกที่2ครับ กางเกงสีแดงนี่เด่นสยามจับขาได้ครับต่อยขวาต่อยซ้ายครับ จังหวะต่อยซ้ายนี่เต็มเหนียวเลยทีเดียวส่งแรงจากหัวไหล่ไปที่เอาคืนเหมือนกันครับ 1-2 ปลายฟ้า
อัปเปอร์คัตขวาแล้วก็สายตรงคืนครับ โยกสร้างจังหวะพยายามจะออกซ้ายขวาหน้าครับ ฮุกขวา พยายามมาหาจังหวะให้ตัวเองทั้งคู่อยู่ครับ เตะพับในเตะขาคืนครับ ไม่เอาเปรียบกันไม่โกงกัน ขยับเข้าไปครับปลายฟ้าหวดขาครับหมัด1 2 3เตะตัดล่าง
เอาครับ โดนชุดนี้ยังยิ้มได้อยู่ครับปลายฟ้าครับ เจอจังหวะการตอบโต้ของเด่นสยามที่มาเป็นชุดเหมือนกันครับซ้ายครับ ปลายฟ้า รู้แล้วไม่มีใครกลัวใครครับ รุ่นเดียวกันโอ้ยแม่ขึ้นไปที่บริเวณขมับเลยครับแข้งซ้ายของปลายฟ้าครับ
โอ้โหมีที่เด็ดที่ขาดให้เห็นแล้วครับ ซ้ายสูงสูงหวังผลเลยทีขวาไปอีกดอกหนึ่ง ว่าเกมเริ่มเบียดขึ้นมาแล้วครับ ก็ยังขับเคี่ยวกันอยู่เฉียดเฉือนแล้วครับอย่างนี้ฮะ เด่นสยามก็เริ่มระวังตัวแจแล้วครับไปเตะซ้ายติดบัง ปลายฟ้าบีบเกมเข้ามา มวยตัดล่างโอ้โหจังหวะสองน่ากลัว
เนี่ยครับจังหวะเข้าเบรกนะครับมีช็อตต่อเนื่องของปลายฟ้าครับฟอร์มกำลังดีครับอยากรักษาสถิติสวยๆไว้ให้ต่อเนื่องครับ ตรงกันข้ามกับเด่นสยามครับ ต้องการปลดล็อกแจ้งเกิดสักที มาเร่งกันอยู่ระยะหนึ่งครับหวดขาแล้วก็พยายามจะขึ้นบน
ยังสืบเท้าไม่ลึกพอครับเด่นสยาม รอจังหวะหน่อยครับหมัดซ้ายครับแต่จะมีหมัดเติมเข้าไปเจอถีบจากปลายฟ้าสกัดเอาไว้ก่อนโยกมาครับสร้างจังหวะใครออกใครก่อนซ้ายครับปลายฟ้าเตะตัดล่าง สับมือยังไงดีครับ โยกไว้เตะขวาพับในครับของเด่นสยามซ้ายหลุดอีกแล้วครับ
ดีคนละแบบครับ ปลายฟ้าน่าดีที่จังหวะแข้งครับสาดแข้งน่ากลัวส่วนเด่นสยามก็มีหมัดซ้ายครับ ให้สัญญาณทั้งคู่แล้วครับนี่ฮะ ขวามาซ้ายคืน ยังไม่ผลีผลามแล้วครับ แต่ว่าอาวุธเห็นแล้วครับหนักแรงๆจับมา จับได้แต่ทำอะไรไม่ถนัดถนีฮะ
จะเล่นท่ายากแล้วครับเอาศอกไปกระแทกที่ต้นขาของปลายฟ้า ขยับยึกยักเนี่ย 1-2 ครับออกหมัดของปลายฟ้าครับ ยังไม่เพลียงพล้ำเสียที
นี่ครับกลับมาแล้วครับโปรโมเตอร์เดียเกตเพชรครับ นั่งอยู่ข้างโปรโมเตอร์อุดอุดรครับอุดรครับ
นี่แกไป ลอนดอนหรือว่าแกไปปาเลสไตน์มาครับ ดูเหมือนแกไปออกรบมายังไงไม่รู้
สภาพไม่เหมือนหลายๆสัปดาห์ที่อยู่ในไทยเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ครับผม โอ้เรียกว่าเป็นการเดินทางที่สมบุกสมบันมากครับโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชร ใช้เวลาเดินทางจากลอนดอนมา บางกอกเนี่ย3 วัน
ใช่ครับ คือต้องบอกว่าเปลี่ยนบทบาทจาก พาคณะนักมวยไป
ครับ
เป็นจากนักท่องเที่ยวครับเป็นผู้ประสบภัยครับ
เป็น <laughs> ยังไงก็กลับมาปลอดภัยแล้วนะครับนี่ครับเป็นภาพช้ายกที่ผ่านมาครับ ก็ถือว่าเริ่มเข้มข้นขึ้นตามลำดับนะครับขอบพระคุณผู้สนับสนุนเพิ่มเติมครับบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์ จำกัดนะครับศูนย์การขาย 21 แห่งศูนย์บริการ 19 แห่งซื้อตอนนี้รับประกันเครื่องยนต์ 8 ปีครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์สอบถามที่ 026626555
ไปลุยกันต่อครับ
เอาละ
ขยับเดินต่อซ้ายครับหมัดซ้ายครับเด่นสยามครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับซ้ายอีกที ปลายฟ้าหลังจากล้มลุกขึ้นมายังไม่มีจังหวะตอบโต้เลยครับโอ้เด่นสยามชิงออกก่อนแล้วทำได้ดีครับซ้ายครับคืนมา
โอ้คนละทีฮะคนละตีนนะภาษามวยฮะซ้ายมาซ้ายคืน มาต่อยหมัด 1-2 เติมด้วยแข้งซ้าย เปล่าเด่นสยามพยายามหวดซ้าย มวยซ้ายเจอมวยซ้ายนี่มันก็ต้องสนุกครับ จังหวะซ้ายเหมือนกันนานๆจะได้เห็นครับ วืดครับไม่ถึงเด่นสยามต้องใช้ความเร็วครับ โยกหลบได้ เตะซ้ายเข้าไปเกี่ยวต่อยซ้ายโอ้เกมยังไม่จากเกมยังไม่ห่างครับ
เอาละครับไม่รู้จะจากไปไหนไม่รู้จะห่างไปไหนแล้วครับตอนนี้เบียดเอียดอาร์เหลือเกินครับ หายใจรดต้นคอขยับโอ้โหเตะซ้ายครับปลายฟ้า เตะซ้ายไปอีกทีหนึ่งเตะให้รู้จักหรือยังครับเด่นสยามครับ เด่นสยามโดนไป2แข้ง ยังคืนไม่ได้นะครับโดนกินเตะกินเปล่าไป2ที จิ้มซ้ายจิ้มซ้ายมาจะเตะก็โดนถีบหมุนเคว้ง
เอาครับ ขยับรอจังหวะครับ โยกเข้ามา เดินบ้างครับปลายฟ้าครับหลังจากที่ต้นยกปล่อยให้เด่นสยาม ชิงทำไปก่อนครับซ้ายครับของปลายฟ้าหมัดขึ้นมาแล้วแข้งซ้ายครับเด่นสยาม
โอ้เอาอุ้ยเตะซ้ายมาซ้ายคืน หนักหนักแรงแรงแล้วครับ เด่นสยามต้องเอาจังหวะให้ดีๆฮะ โยกหลบเตะไปครับ ทางด้านปลายฟ้านี่แกเย็นนะ มาแต่ละดอกมาแต่ละเม็ดนี่หวังผลเลยครับ
ขยับเข้าไปครับออกขวาหน้าครับยกบังได้ครับจังหวะนี้ของเด่นสยามครับจิ้มขวาแล้วเตะซ้ายสวยครับ เอาคืนบ้างจังหวะใครจังหวะมันครับ มีได้มีโดนพอกัน
เกมชิงจังหวะครับซ้ายครับปลายฟ้าคืนไปครับแล้วก็ซ้ายคืนมา โอ้นี่ครับ ใครไหวกว่าครับจังหวะใครจะดูดีกว่ากัน
เป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีเลยทีเดียวครับ เหลี่ยมเด่นสยามนี่ของเกียรติเพชรครับปลายฟ้าจากเพชรยินดีก็ทำให้เกมคู่นี้มันยกระดับความเข้มข้นขึ้นมาดูครับคนละช็อตเลยทีเดียว
ไม่ยอมกันง่ายๆแหละครับขอบคุณเพชรยินดีครับขอบคุณกลุ่มพลังใหม่ขอบคุณทีมงานจิตเมืองนนท์ครับร่วมด้วยช่วยกันสร้างสรรค์ครับเอาละครับแข้งซ้ายสวยครับปลายฟ้าหมดยกครับ
กลับมาติดตามครับบรรยากาศสดๆครับที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยครับ กับศึก PPTV เกียรติเพชร SKS Super Fight ครับ นี่ครับช่วงพักยกติวเข้มทั้งคู่ครับ ชักจะอยู่เฉยไม่ได้ครับ นี่ครับพี่โอเพชรยินดีครับต้องมาติวเข้มเลยครับ
ครับ แก่มวยกันเป็นพลวันแล้วครับภาพช้ามาฮะว่ายังไงนี่ลูกนี้ครับ เตะกวาดเลยครับทางด้านเด่นสยาม มาปลายยกนี่ถือว่าทำดีครับทางด้านเด่นสยามหัวซ้ายแม่นนะ นี่ฮะปลายฟ้าก็พยายามโต้ด้วยซ้ายเหมือนกันครับ คนละช็อตคนละดอกตลอดเราย้ำครับเสาร์ที่10 สิงหาคมนี้ศึกรวมใจคนการดิดครับชิงแชมป์ชนมวยสยามภาคใต้ก็มีทีเดชช้างนครศรีเจอเพชรตาปีพียูผ้าใบบุญชนะนายกเอท่าสาราเจอเพชรแสนชัยเอ็มจูเดนแล้วก็มีนิรันดร์น้อยบอยอันดามันกับเพชรดำสุราษฎร์นี่ฮะพร้อมดาวรุ่งชิงแชมป์ชนมวยสยามภาคใต้เต็มอัตราศึกเลยทีเดียวครับ
เอาละครับยกที่ 4 ครับคุณผู้ชมครับ ซ้ายแลกซ้ายครับซ้ายจากนาทวีสงขลาครับเจอกับซ้ายพลทองร้อยเอ็ดเตะซ้ายมาครับปลายฟ้านี่จากพลทองร้อยเอ็ดครับ นาทวีสงขลาก็คือเด่นสยามมุมแดงเอาเตะซ้ายมาซ้ายโต้โอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บครับจังหวะแลกแข้งกัน
ขยับเข้าไปครับหมัดซ้ายครับต่อยไปครับเด่นสยาม ซ้ายไปครับโดนปลายแข้งครับโยกเข้ามาปลายฟ้ายังไงดีครับขยับขยับขยับยังไม่ออกครับซ้ายไปก่อนครับซ้ายคืนแล้วโดนหมัดซ้ายครับโอ้ของเด่นสยามเข้าไป
บีบหัวใจกองเชียร์แล้วครับ โอ้ เด่นสยามนี่ทำดีทำสวยได้หลายช็อตแล้วตอนนี้ฮะ ปลายฟ้าบีบเกมเข้าไปบ้างซ้ายเจอซ้ายนี่ถีบขวา เด่นสยามนี่รอจังหวะสองครับ จังหวะสองซ้ายไปปลายฟ้าติดบัง เอาละครับจังหวะใครจังหวะมันครับ ซ้ายกับซ้ายนี่ดูฮะ ออกเป็นโดนครับ ไปแล้วครับซ้ายมาซ้ายคืน
โยกเข้าไปครับโยกเข้าไปครับ เตะซ้ายอุ้ยสวยเลยครับแข้งนี้ครับปลายฟ้าเอาซ้ายไม่เข้าโดนซ้ายของปลายฟ้าอีกทีหนึ่งครับ
เอาครับ สถานการณ์กลับมาปั่นป่วนอีกทีหนึ่งครับ รอจังหวะแยบมา วนออกไปครับ ขยับขยับตัดลากไม่ได้ครับเจอเข่าของปลายฟ้าเข้าไปครับวงในตีครับเด่นสยามคืนได้คืนได้ตีซ้ายคืนมาครับปลายฟ้า
โอ้ ไม่ดูยกต่อไปไม่ได้แล้วครับเบียดจริงๆครับท่านผู้ชมเป็นคู่มวยคุณภาพครับ เกมชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพริบซ้ายเจอซ้ายครับ ดูครับซ้ายของต่อยหมัดซ้ายเตะซ้ายวืดครับมาโอ้จังหวะสวนกลับมาซ้ายมาซ้ายคืน
โอ้ เอาละครับใครออกครับออกแล้วต้องโดนครับ ออกแล้วต้องโดนความไวยังใกล้เคียงกันอยู่ครับความแม่นยำเริ่มมีเหลื่อมๆนิดนึงเตะซ้ายไปซ้ายโต้หมัดซ้าย ดักทีไว้ครับปลายฟ้า
โยกเข้าไปครับ สร้างจังหวะครับ ขยับซ้ายครับของปลายฟ้า เดินครับเด่นสยามหมัดซ้ายครับเตะซ้ายยัดขึ้นมา
ก็พยายามจังหวะซ้ายนี่แหละครับ สร้างจังหวะให้ดีๆดูครับ อาวุธออกมาซ้ายไปต่อยมาแถมครับเด่นสยาม โอ้โห เบียดจริงๆครับเกมคู่นี้ฮะ เอาแล้วครับ
ต่อครับ นี่ครับช่วงพักยกของคู่รองของรายการครับ เด่นสยามกับปลายฟ้าครับ สี่ยกผ่านพ้นไปครับ กำลังจะขึ้นสู่ยกที่5ครับ
ครับ เกมมวยเนี่ยดูเบียดเลยนะครับ แต่เกมของพี่น้องแฟนมวยน้องก็คนละเกมกันแล้วครับว่ากันไปเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ นี่ฮะของเด่นสยาม แต่ว่าปลายฟ้าก็เตะเหมือนกันครับซ้ายแม่นๆนี่ฮะปักเข้าไป ครึ่งแข้งครึ่งเข่า เหลี่ยมเข่านี่ยังไม่ได้ฮะแต่ว่าเหลี่ยมนอกนี่ มันขบเหลี่ยมกันเล็กๆน้อยๆครับ ยกสุดท้าย3 นาทียก5นี่ ถ้าเป็นภาษาสนุกเกอร์นะบอกว่า มันต้องชิงดำแล้วนะครับ เกมบิดเบียดแล้วครับ นี่ธนาชัยจำนงครับบนเวที ดูครับนาทวีสงขลาคือเด่นสยาม ปลายฟ้าคือโพนทอง101ครับ
เอาครับมาดูกันครับ3 นาทีสุดท้ายครับซ้ายครับซ้ายครับเด่นสยาม ซ้ายเจอซ้ายหมัดซ้ายหมัดครับเอาเดินครับเด่นสยามปลายฟ้ารอจังหวะเจอหมัดอีกครับของเด่นสยามเข้าไปเตะซ้ายครับซ้ายขึ้นมา
ทำได้ทำครับ ทำได้ทำครับเกมเร่งของทางด้านเด่นสยามครับ นี่ฮะเข่าตีขึ้นไป ลูกขยันครับ ปลายฟ้านี่แกนิ่งครับจังหวะสอง ก็ต้องโต้ต้องเถียงด้วยนะครับปลายฟ้านี่ฮะโอ้โห แม่ลำงามๆลำหนักๆแล้วครับทางด้านปลายฟ้า แกโต้ดักจังหวะสองนี่ฮะ อ้าวแล้วครับพยายามจะเร่งเกมอะเด่นสยาม
ยัดไส้นะครับแล้วตีขวาครับ เอาละครับเหยียบคันเร่งครับ เหยียบคันเร่งเหยียบให้มิดโยกเข้าไปครับโยกเข้าไปครับหมัดซ้ายครับแหมบล็อกหมัดเอาไว้ครับทางด้านของปลายฟ้า เด่นสยามครับช้าไม่ได้แล้วครับเกมมันบีบครับเตะซ้ายไปพยายามคืนด้วยซ้ายเหมือนกันนะครับไม่ให้ขาดทุนครับปลายฟ้าขวางได้ก็จริงนะครับแต่ว่าตีลำบากครับ
พยายามใช้ลูกขยันครับ เดินเข้าหาครับเด่นสยามครับส่วนปลายฟ้าก็ไม่ถอยครับยืนปักหลักตั้งอยู่กลางเวทีเลยครับ หมัดต่อยมาเสียบเข่าแม่ชักจะ อาวุธชักจะเบาลงแล้วครับแต่ด้านเด่นสยาม
มาถึงตรงนี้แล้วล่ะครับนิ่งดีเหลือเกินครับปลายฟ้า ออกแต่ละดอกแต่ละเม็ดแต่ละลำนี่แกฝังผลครับมายังลุ้นหมัดอยู่ฮะเด่นสยาม ครับ ปลายยกจะมีทีเด็ดที่ขามาไปแล้วครับซ้ายไปแต่ละเม็ดของทางด้านปลายฟ้านี่หนักแรงจริงๆ
เอาละครับท้ายๆครับ1 นาทีสุดท้ายแล้วครับ หมัดซ้ายมาหมัดซ้ายครับเข้ากกหูครับปลายฟ้ายังยิ้มได้ยิ้มได้เมื่อกำปั้นมาเอาเตะซ้ายขึ้นไปครับคืนหนักๆครับ ก็ต้องเตะคู่เอาไว้ครับไม่ให้เด่นสยามได้ใจ ทนายชัยจำนงครับแยกออกมาครับ โยกเข้าไปครับโยกเข้าไป
จะไปประมาทลอยหน้าลอยตานี่ก็ไม่ดีครับ ผู้โดยสารทำเอาหัวใจดีใจหายเหมือนกันครับ แต่พลังหมัดกับอาวุธของเด่นสยามก็ไม่มีน้ำหนักมากพอครับ
นิ่งดีแล้วกันตอนนี้ครับ ปลายฟ้าสอแสงชัย เด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ครับมุมแดงปลายฟ้าน้ำเงิน เข้ามาสู่ช่วงปลายยกสุดท้ายแล้วนะครับ เกม ของมวยคู่นี้อ้าวเสียงระฆังมาแล้วครับ น้ำใจนักกีฬา นี่คือมวยไทย5ยกครับ สู้กันด้วยพลังสมองสู้กันด้วยศาสตร์และศิลป์อาวุธมวยไทยฮะ ร้อยตำรวจโทธนาชัยจำนงครับชี้ขาดบนเวที ดูคะแนนแล้วก็ไปที่โพนทอง101ครับ เด่นทางด้านปลายฟ้าสอแสงชัยนี่ฮะ มวยซ้ายเจอมวยซ้ายเชือดเฉือนชนะคะแนน เด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ไป
3-0 นะครับ อีสานเอาชนะนักมวยจากแดนใต้ไปวันนี้ จากชัยชนะของทั้ง3คนนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินครับ ยอดกุมารรถสวยจ่าเจตและก็คนนี้ครับปลายฟ้าสอแสงชัยครับ ดูภาพชัดๆชัดๆโอ้โหแข้งซ้ายนี่เต็มกกหูครับ
แต่ยังทนได้ครับแต่เจอกวาดล่างนี่ล้มลงไปครับ มีช่วงที่เด่นสยามทำได้ดีเหมือนกันครับ แต่พอปะทะไปแล้วเบียดไปแล้วทีต่อทีครับ ลูกคำใหญ่ๆคำหนักๆที่อยู่ที่มุมน้ำเงินกับปลายฟ้าครับ โอ้นี้นี่ข้ามถิ่นข้ามห้วยมาแล้วก็ทำผลงานได้ดีครับ มาคว้าชัยถึงถิ่นของเด่นสยามครับ แล้วก็เก็บชัยชนะได้เป็นไฟท์ที่5ติดต่อกันครับเดี๋ยวเราไปพักกันก่อนครับ